ทีมการท่าเรือ FC นี่ยกระดับไปแข่งในระดับเอเชีย
ฟุตบอลช้างเอฟเอคัพ 2019 ได้แก่ทีมการท่าเรือ
พอแข่งในระดับเอเชียเนี่ยความสว่างของไฟฟ้าที่อยู่ในสนามเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ที่ AFC กำหนด ทางการไฟฟ้าก็เลยแนะนำสนามของการท่าเรือเนี่ยว่าสมควรที่จะเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ เรามีโจทย์ที่สำคัญคือการเปลี่ยนให้แสงสว่างมากขึ้นจะต้องไม่เปลี่ยนระบบไฟฟ้าทำยังไงนี่คือโจทย์ข้อแรกเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เรียกว่าหลอด LED ได้มีการคำนวณแล้วว่าเราสามารถเพิ่มจาก 1,400 ลักซ์เป็น 1,800 ลักซ์แต่กระแสที่ใช้งานกลับน้อยลงนะครับตรงนี้ก็ถือว่านอกจากที่จะทำให้แสงสว่างได้มาตรฐานตามที่ AFC กำหนดแล้ว ทางสนามการท่าเรือเองก็ประหยัดค่าไฟฟ้าไปในตัว